รถตู้ VIP เต็มระบบนะคะ ใครหาอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะ เป็นตัว Commuter 3.0 ปี 2017 นะคะ ได้เบาะหนัง 3 แถว 8 ที่นั่ง ได้แอร์ไมโครบัสเรียบร้อยแล้ว สภาพพร้อมใช้นะคะ VIP เต็มระบบเลยนะ มีจอกลางมาให้นะคะ เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์100%กระจกเดิมแท้ทุกบานกุญแจสำรองครบนะ ราคา 789,000 บาท มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับรถตู้ VIP ใครตามหาอยู่ห้ามพลาดรีบติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ บอกเลยว่าสเปคนี้มาไวไปไวแน่นอน ห้ามพลาดเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้ ไม่ผิดหวังนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมทั้งคัน แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐมีรถตู้เข้าใหม่มานำเสนอได้ชมกัน ใครหารถตู้ไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะ เป็นรถตู้ VIP นะคะ จัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าสภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์100%นะกับตัว Commuter 3.0 นะคะ ปี 2017 คันนี้นะคะจัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เป็น VIP เต็มระบบเลยนะคะ ใครสนใจหารถตู้ VIP อยู่ห้ามพลาดเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัด 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ ใครสนใจหารถตู้ไว้ใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาประวัติศูนย์100%การันตีโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ เข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นสำหรับรถตู้ VIP คันนี้ราคา 789,000 บาทนะคะ ได้รถสภาพสวยๆ แต่ง VIP พร้อมใช้ไปใช้งานกันเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ซื้อสดได้หรือใครต้องการจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าประวัติเครดิตดีอาชีพชัดเจนเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยาก โทรมาปรึกษาพูดคุยกันได้ตามเบอร์โทรหน้าจอเลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะ และทางณัฐนะคะ ยังมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ฟรีอีก1ปีนะคะ รถมีปัญหาอะไรเข้าซ่อมศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ เป็นโฉมหน้าสั้นหลังคาสูงนะ ปี 2017 เกียร์ธรรมดา แต่ว่าแต่ง VIP มาให้เต็มระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวรถกันนะ ใครสนใจโทรมาได้เลย หรือ add ไลน์มาแจ้งหมายเลขทะเบียนนี้ได้นะคะฮอนกฮูกพอสำเภา8939 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวรถปลดประจำการประวัติศูนย์นะลูกค้า รถไม่ช้ำนะ ไม่ใช่รถที่วิ่งตามสาธารณะทั่วไปนะคะ เป็นป้ายฟ้าเดิมแท้เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีการกลับป้ายเปลี่ยนป้ายแน่นอน รถไม่ช้ำนะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้น สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้นะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะ ได้กระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบนะคะ กุญแจสำรองมีให้ครบ 2 ดอก ภาษีหมดอีกทีเมษาปี 68 เลยนะคะ พรบทางร้านดูแลให้ แล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ฟรีอีก 1 ปีนะ บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยการันตีให้เลย พวกสันเหลี่ยมคมนะคะ ด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นคมๆมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กลายเท่ๆแบบนี้เลยนะ เปลี่ยนล้อมาให้ด้วยนะคะ ล้อแม็กนะน็อต6รูนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะ เป็นยางขอบ 15 นิ้วนะคะ คันนี้ได้เป็นยางปี 2023 วิ่งใช้งานนี่ยาวๆเลยนะคะ ยางปีใหม่ขอบ 15 นิ้ว ช่วงล่างเดิมๆนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะ การันตีโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ เป็นรถ VIP เต็มระบบเลยนะคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ภายในนะหน้าห้องผู้โดยสารนะคะ นี่เลยเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้ว เขาเปลี่ยนจอ Android มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่เชื่อมต่อบลูทูธเสียบสาย USB AUX ได้นะคะ Air Analog นะคะ แล้วก็พวกลำโพงเนี่ยคือจัดเต็มมาให้เลยนะคันนี้จัดเต็มแต่ง VIP มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขามีฉากกั้นนะคะ ระหว่างห้องผู้โดยสารกับคนขับด้วยนะคะคันนี้นี่เลยนะ บอกเลยว่า VIP เลยนะคะคันนี้มีจอทีวี จอกลางมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ลูกค้าเป็นเบาะหนัง 3 แถว 8 ที่นั่งนะคะ หน้า 2 กลาง 3 หลัง 3 นะลูกค้านี่ ติดม่านให้รอบคัน ติดชุดลำโพงเครื่องเสียงไฟมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์ไมโครบัสด้วยลูกค้าค่ะแอร์ไมโครบัสเรียบร้อยแล้วนะ เป็นรถ VIP มีคันเดียวเท่านั้นนะ มีจอทีวีมาให้นะลูกค้า บอกเลยว่าใครที่หารถตู้ VIP ไปใช้งานอยู่ คันนี้ 789,000 บาทเท่านั้นเอง รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ สเปค VIP มีเข้ามาคันเดียวเท่านั้น ใครจองก่อนได้ก่อนนะลูกค้า สภาพพร้อมใช้พร้อมวิ่งงานเลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะ ย้ำเบอร์โทรของณัฐ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ บุหนังหลังคาด้านข้างคือจัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วนะ สภาพพร้อมใช้พร้อมวิ่งงานเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยพวกร่องน้ำฝนด้านบนเนี่ยเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจนลูกค้าค่ะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ราคา 789,000 บาท เป็นตัว Commuter 3.0 D4D ปี 17 นะคะ รถปลดประจำการประวัติศูนย์ 100%นะ ป้ายทะเบียนนี้ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังอีก 4 จุดนะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยไฟเบรกดวงที่ 3มีเห็นชัดเจนลูกค้าขาสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ เข้ามาคันเดียวเท่านั้นนะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะ สเปค VIP รับรองว่ามาไวไปไวแน่นอนนะคะ นี่ลูกค้าขา แอร์ไมโครบัสเรียบร้อยนะ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ พวกสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ ตรงด้านล่างเนี่ยคือเดิมๆนะ มีเห็นชัดเจนนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ ไฟท้ายนะคะ เดิมแท้จากโรงงาน ยี่ห้อไทยโคอิโตะโลโก้ชัดเจน ตะเข็บรอยเย็บเดิมๆ เบ้าโช้คนะคะ โช้คฝากระโปรงด้านหลังเดิมแท้จากโรงงานนะ หัวน็อตนะคะ นี่เลยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนสีเดียวกับตัวรถเลยนะลูกค้า สภาพเดิมนะคะนี่โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้พร้อมวิ่งงานใครสนใจรถตู้ VIP คันนี้ รีบติดต่อมาด่วนๆเลยนะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะลูกค้า มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่โทรมาปรึกษาพูดคุยเคสกันได้นะคะ เพราะว่าเรามีแบงก์รองรับหลายสถาบันเนาะแต่ว่าถ้าลูกค้าเครดิตดีเนี่ยอาชีพชัดเจนนะคะ รายได้ชัดเจนก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้นะ แต่ถ้าสมมุติลูกค้ามีงบดาวน์ก็ดีนะคะ มีงบดาวน์ก็ดีนะ เพราะว่ารถตู้ช่วงนี้เงื่อนไขค่อนข้างแข็งนะคะ ลูกค้า เงื่อนไขไฟแนนซ์ค่อนข้างแข็งเลยนะ ถ้ามีงบดาวน์ยิ่งดีนะ หรือถ้าไม่มีดาวน์นะคะ ก็ขอคนที่ประวัติเครดิตดีนะคะ อาชีพชัดเจนรายได้ชัดเจนออกได้เลยนะคะ ลูกค้า สภาพเดิมๆสวยๆนะ พวงมาลัยเดิมๆนะคะ แท็กนัดหมายศูนย์โตโยต้ามีติดอยู่ครบเลยนะนี่ เข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ คันนี้เป็นตัวปี 17 นะ ไมล์172,000 โลนะคะ 172,000 โล แต่เป็นรถปลดประจำการนะ ประวัติศูนย์100%แท็กนัดหมายโตโยต้ามีติดอยู่ครบนะคะ ลูกค้าที่วิ่งรถตู้เนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่ารถตู้เนี่ยวิ่งใช้งานเยอะเนาะไมล์170,000นัดว่า ไม่สูงมาก พูดแบบนี้ดีกว่าไมล์170,000เนี่ยถือว่าไม่สูงมากนะ แล้วก็คันนี้นะคะ อย่างที่นัดบอกว่าเขาเป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์นะ ซึ่งการเช็คระยะการไฟแนนซ์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคือเปลี่ยนศูนย์ตลอดเนี่ยนัดหมายรอบถัดไปก็คือรอบ180,000โลนะ ก็คือเข้าเช็คศูนย์ต่อได้เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆ VIP เต็มระบบจัดเต็มมาให้แล้วสภาพพร้อมใช้เลยนะแอร์ไมโครบัสด้วยนะคะ มาดูโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันนะคะ ลูกค้า ด้านหน้า นี่เลยสติกเกอร์มอกนะคะ มีติดให้เห็นชัดเจนนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ น้ำยาฉีดกระจกน้ำยาหม้อน้ำปกติเลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะ พวก ตาปั๊มต่างๆนะคะ ของ Toyota ครบ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน ซีลเดิมนะคะ ด้านหน้าสีขาวไข่ไก่นะคะ ลูกค้า หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนคานตรงๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ ไม่มีชนนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงสีเดียวกับตัวรถนะคะนี่ ไม่มีไขเลยนะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ครบ เม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนหรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ นี่ตาปั๊มโตโยต้ามีเห็นเด่นชัดเลยนะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ กับตัวรถตู้ Commuter 3.0 D4D ปี 17 คันนี้นะคะ แต่ง VIP เต็มระบบราคา 789,000 บาทเท่านั้นเองนะ เปลี่ยนจอ Android มาให้นะคะ มีจอกลางให้ แล้วก็เป็นแอร์ไมโครบัสนะ จัดเต็มมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าสภาพพร้อมใช้พร้อมวิ่งงานเลยนะ ณัฐมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ฟรี 1 ปีนะคะ รถมีปัญหาอะไรเข้าซ่อมศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน ใครสนใจนะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่ารถตู้ VIP มีแค่คันเดียวเท่านั้น วันนี้นะคะ ณัฐขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ